ภาพของเรานะครับก็จะมีลายให้เลือกตอนนี้เนี่ยอยู่ทั้งหมด ห้า ลายด้วยกันนะครับ ทุกลายจะเป็นแนวธรรมชาติทั้งหมด ก็คือจะประกอบไปด้วยภูเขา น้ำตก แล้วก็แม่น้ำนะครับ แล้วก็รวมถึงสัตว์มงคลทั้งหลายนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูทีทีละอันนะอย่างอันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งก็มีเป็นรูปสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือมีภูเขาสีเขียวนะครับ มีแอ่งน้ำธรรมชาตินะครับ มีน้ำตก แล้วก็มีปลานะ แล้วก็มีนกกระเรียนด้วยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ภาพที่สองนะครับแสงตรงนี้จะเป็นแสงสีทองนะครับ เป็นแสงสีทองรุ่งอรุณตอนเช้านั่นเองนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเรากำลังจะตื่นเช้าไปทำงานหาเงินกันนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆนะครับ ภาพที่สามนะครับก็จะเป็น เน้นสีเขียวเป็นหลักนะครับ เน้นสีเขียวเป็นหลักเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนนะฮะสำหรับคนที่ ใช้ความคิดใช้พลังชีวิตในการทำงานเยอะๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าภาพสีเขียวๆเนี่ยเวลาเอาไปประดับในห้องทำงาน โดยเฉพาะห้องทำงานส่วนตัวนะ ในห้องประชุมนะ มันจะช่วยให้เราเนี่ย ความคิดอ่ะมันโฟลว์มันไหลลื่นนะครับ ภาพแนวธรรมชาตินะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ ก็คือมีส่วนประกอบครบเลยนะ ภาพตรงนี้นะฮะก็เป็นแหล่งน้ำความอุดมสมบูรณ์นะครับ ใครที่ชอบภาพแบบนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ปัจจุบันเนี่ยผมเอาภาพเนี้ยไปแขวนไว้ที่ห้องรับแขกที่บ้านนะก็คือใช้ขนาดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วสวยดีนะครับ ผมดูแล้วสวยดี แขกไปใครมาก็บอกว่าภาพเนี่ยสวยนะครับอันนี้นะก็จะเป็นภาพที่เน้นความเป็นภูเขานะครับ เน้นความเป็นภูเขา อันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการเอาไว้หลังโต๊ะทำงานนะครับ หลังโต๊ะทำงานของผู้บริหารนะครับ เพราะว่าภูเขาหินอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ เพราะว่าภูเขาหินน่ะมันมีความมั่นคง มันมีความแข็งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็มัน หนักแน่นนะครับ แล้วก็ดูไม่เป็นคนโลเลนะ มันก็จะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินด้วยนะครับ มีสามขนาดนะครับ เล็กกลางใหญ่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล สอบถามเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะครับ